สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการJuJu On Tourนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่คลองพันท้ายนะครับ หลังจากที่เรา ไปตกกุเลาอย่างร่ำรวยกันมาเลยนะครับ วันนี้มาซ้ำนะครับ ก็ไม่ค่อยจะรู้เลยว่าปลามันจะเข้าไหม ต้องรอดูนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ตัวก็ได้นี่ก็ตีมา สักพักแล้วนะครับ ยังไม่ค่อยได้ตัวเลย นะครับ นี่ก็มากันในช่วงเย็นเลยครับเวลานี้ก็ประมาณสัก4 โมงเย็นได้นะครับ เรามีเวลาช่วงแค่ น้ำลงประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเองนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ละนะครับ นี่เราก็มาลองดูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในคลอง ดูนะครับว่าเราจะได้ปลากันไหมวันนี้นะครับอาจจะต้องย้ายหลายที่หน่อย นะครับเหมือนกับต้องเรา เขาเรียกอะไรต้องสุ่มตามหานะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในคลองไง อาจจะตีหลายจุดไล่ควานหาไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามผลงานกันได้ครับ ทางทักอีกนะ ทักเดี๋ยวรุดอีก ไมโครจิก10 กรัมครับ ไม่เอานะไม่ลองนะโอ้ยหลุดเลยโถไม่น่าทักเลยอ่ะ อุ้ยโอ้ยใช่ไหมเนี่ย ใช่เหอะ ใช่เหอะโดดโดดโดดแล้วโดดยังโดดยัง แหมมาแล้วเดี๋ยวหลุดอีก แม่ง ตัวไม่ใหญ่อ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่ทันขาดคำเลยว่าเดี๋ยวหลุดอีก เป็นไง หลุดจริงๆ ดูเลยท่านผู้ชมว้า หนึ่งตัว ห้าตัวแล้วห้าตัวแล้วท่านผู้ชม เป็นกุเลาตัวเล็กอีกแล้วครับ ตัวที่6แล้วครับ นะก็ ตอนนี้เราเจอแต่ไซส์นี้ท่านผู้ชมนะไซส์ไม่ใหญ่มาก นะครับ เป็นปลาไซส์เขาเรียกอะไรเป็นปลาไซส์ปลาเค็มนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมมาแล้วครับ เป็นกุเลาไซส์เล็กครับท่านผู้ชมไม่ใหญ่นะครับ เสียดายนะครับเป็นไซส์นี้ นะครับโอ้โห นะครับ เสียดายจริงๆ โอเคครับท่านผู้ชม นะ โอเคครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับก็วันนี้ก็ไม่ได้เยอะนะครับได้มา7ตัว นะครับ2 4 6 7ตัว นะครับหลุดอีกประมาณ4ตัว5ตัวนะครับก็ได้ผลงานเท่านี้ครับท่านผู้ชม นะ ให้ ดูผลงานครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่นะครับ7ตัว นะครับก็ ไม่รวยเหมือนรอบก่อนนะครับ ไม่รวยเหมือนรอบก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกอะครับว่าของธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าวันเนี้ยที่เราลงมาเนี่ย นะครับเราจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลานะครับต้องมาวัดดวงกันเองนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็มีผลงานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ7ตัวนะครับถึงจะไม่มากมายแต่ก็พอได้เอาไปทำกินนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกัน โอเคไปละบ๊ายบาย